อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวเยอรมันที่มีสัญชาติสวิสและอเมริกัน ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 20 เขาเป็นผู้เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพและมีส่วนร่วมในการพัฒนากลศาสตร์ควอนตัม สถิติกลศาสตร์และจักรวาลวิทยา เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีพ.ศ. 2464 จากการอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกและจากการทำประโยชน์แก่ฟิสิกส์ทฤษฎี ไอน์สไตน์เกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ปีค.ศ. 1879 ที่เมืองอูม ประเทศเยอรมนี ไอน์สไตน์เป็นชาวเยอรมันแต่ก็มีเชื้อสายยิว บิดาของไอน์สไตน์เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องยนต์และสารเคมี ชื่อว่าเฮอร์แมน ไอน์สไตน์ ต่อมาเมื่อไอน์สไตน์อายุได้1 ขวบ บิดาได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองมิวนิก ซึ่งส่วนใหญ่คนในเมืองจะเป็นชาวยิวเช่นเดียวกันกับเขา ทำให้เขาไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้าน ไอน์สไตน์เป็นเด็กที่เงียบขรึมไม่ค่อยชอบออกไปเล่นกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน จนบิดาเข้าใจว่าเขาเป็นคนโง่เขลา จึงได้จ้างครูมาสอนพิเศษให้กับไอน์สไตน์ โดยเฉพาะเรื่องของการพูด ถึงแม้ว่าการพูดของเขาจะดีขึ้น แต่เขาก็ยังเงียบขรึมและไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนเหมือนเช่นเคย เมื่อไอน์สไตน์อายุได้5 ขวบ บิดาของเขาก็ส่งเข้าโรงเรียนที่ยิมเนเซียม นักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ทั้งหมดเป็นชาวเยอรมัน และนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ถึงอย่างนั้นไอน์สไตน์ก็เข้ากับเพื่อนได้ดี แต่สิ่งที่เขาไม่ชอบมากที่สุดในโรงเรียนก็คือการสอนที่น่าเบื่อ และเกลียดที่สุดที่ใช้วิธีการท่องจำเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ไอน์สไตน์ไม่อยากไปโรงเรียน มารดาของเขาจึงหาวิธีแก้ปัญหาโดยการให้เขาเรียนไวโอลินและเปียโนแทน แต่วิชาที่ไอน์สไตน์ให้ความสนใจมากที่สุดก็คือวิชาคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะวิชาเรขาคณิตที่เป็นวิชาที่เขาชอบมากที่สุด ทำให้เขาละทิ้งวิชาอื่นยกเว้นคณิตศาสตร์ ถึงแม้ว่าจะทำคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ได้ดี เขาก็มักจะถูกครูตำหนิอยู่เสมอ ต่อมาเมื่อเขาอายุได้ 15 ปี กิจการโรงงานของพ่อก็เริ่มแย่ลง เนื่องจากการรวมตัวของบริษัทผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าและเคมีหลายแห่ง ทำให้โรงงานของพ่อเขาไม่สามารถจำหน่ายสินค้าได้ ครอบครัวของเขาต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองมิลาน ประเทศอิตาลี แต่ไอน์สไตน์ไม่ได้ย้ายตามไปด้วย เพราะยังติดเรียนอยู่ หลังจากนั้นอีก 6 เดือนเขาก็ได้วางแผนให้แพทย์ออกใบรับรองว่าเขาป่วยเป็นโรคประสาท เพื่อให้เขาได้เดินทางไปหาพ่อกับแม่ที่อิตาลี หลังจากนั้นไอน์สไตน์จึงเดินทางไปหาครอบครัวของเขา ต่อมาไอน์สไตน์ได้สอบเข้าเรียนต่อวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่วิทยาลัยโปลิเทคนิคเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไอน์สไตน์สอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนดีมาก ส่วนวิชาชีววิทยาและภาษาเขาสอบได้คะแนนที่แย่มาก ทำให้เขาไม่ได้รับคัดเลือกให้เข้าเรียนในวิทยาลัยแห่งนี้ ต่อมาเขาได้รับจดหมายจากครูใหญ่ของวิทยาลัยได้เชิญให้เขาไปพบ และแนะนำให้เขาไปเรียนต่อเพื่อให้ได้ประกาศนียบัตร หลังจากนั้นเขาจึงเข้าเรียนที่วิทยาลัยของสวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างนี้เขาได้พักอาศัยอยู่กับครูผู้หนึ่งที่สอนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ไอน์สไตน์รู้สึกชอบวิทยาลัยแห่งนี้มาก เพราะการเรียนการสอนเป็นอิสระไม่บังคับ แนวการสอนเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความสามารถของตน นอกจากนี้สภาพแวดล้อมในการเรียนก็ดีมากๆ เพราะได้มีการจัดห้องเรียนเฉพาะสำหรับแต่ละวิชา หลังจากที่เขาจบหลักสูตรที่โรงเรียนมัธยม1 ปี ไอน์สไตน์ได้เข้าเรียนต่อที่วิทยาลัยเทคนิคในสาขาวิชาฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ หลังจากจบการศึกษาแล้วไอน์สไตน์ได้สมัครเข้าทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งเมืองซูริก แต่ได้รับการปฏิเสธโดยไม่มีเหตุผล แต่ด้วยความเห็นใจจากศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยซูริก ก็ได้ออกใบรับรองผลการศึกษาให้เขา จากนั้นไอน์สไตน์ก็ได้เริ่มออกหางานทำจากประกาศตามหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งมีประกาศรับอาจารย์หลายแห่ง ไอน์สไตน์ได้เข้ารับการสัมภาษณ์แต่ปรากฏว่าไม่มีสถาบันแห่งใดรับเขาเข้าทำงานเลยแม้แต่สักที่เดียว ไอน์สไตน์เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นชาวยิว ดังนั้นในปีค.ศ. 1901 ไอน์สไตน์ได้โอนสัญชาติเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถทำให้เขาหางานทำได้อยู่ดีค่ะ ในที่สุดไอน์สไตน์ก็ได้งานทำเป็นครูในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง แต่ก็ทำอยู่ได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนก็ถูกไล่ออก เขาจึงรับจ้างเป็นครูสอนพิเศษตามบ้าน แต่ก็ทำได้ไม่นานก็ถูกพ่อแม่ของเด็กเลิกจ้างอีก เนื่องจากไอน์สไตน์นั้นได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่ควรให้เด็กไปเรียนที่โรงเรียนอีก เนื่องจากครูที่โรงเรียนสอนคณิตศาสตร์ในแบบผิดๆ ซึ่งต่างจากสิ่งที่ไอน์สไตน์สอน ถึงแม้ว่าเด็กๆจะรักและชอบวิธีการสอนของเขาก็ตาม ต่อมาในปีค.ศ. 1902 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้เจอกับเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ได้ฝากงานที่สำนักงานจดทะเบียนสิทธิบัตรที่กรุงเบิร์น ถึงแม้ว่าไอน์สไตน์จะไม่ชอบงานที่นี่ แต่เขาก็ยังคงทำ จึงทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้น และมีโอกาสได้พบกับสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกใหม่ ในระหว่างที่ไอน์สไตน์ได้ทำงานอยู่ที่นี่เขาได้ใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการประดิษฐ์สิ่งของ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของไอน์สไตน์ก็คือเครื่องมือบันทึกการวัดกระแสไฟฟ้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นที่จดจำด้วยสมการ E เท่ากับ mc กำลังสองและมีผลงานที่เป็นที่รู้จักอย่างมากมาย สมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองเป็นการอธิบายความสัมพันธ์ของพลังงานและความเร็วแสง ซึ่งอยู่ในทฤษฎีสัมพัทธภาพภาคพิเศษของไอน์สไตน์และถูกนำไปเชื่อมโยงกับการสร้างระเบิดปรมาณูจนทำให้หลายคนคิดว่าไอน์สไตน์เป็นคนคิดค้นระเบิดปรมาณูขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วสมการและทฤษฎีของไอน์สไตน์เป็นเพียงแค่แนวคิดเท่านั้น เพราะคนที่พัฒนาระเบิดปรมาณูนั้นก็คือเจ โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการแมนฮัตตันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อันที่จริงแล้ววัตถุประสงค์ของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ในการคิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาก็เพื่อสร้างพลังงานสะอาด ไม่ได้มุ่งหวังหรือต้องการให้เกิดอาวุธมหาปลัยที่สร้างความหวาดผวาและหายนะให้กับโลกใบนี้ แต่หากจะบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์เลยก็ไม่ใช่คำกล่าวที่ถูกต้องซะทีเดียวค่ะ เพราะในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองทางฝั่งนาซีเยอรมันก็ได้มีความคิดที่จะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมา นักฟิสิกส์เยอรมนีที่ลี้ภัยมายังสหรัฐจึงพยายามโน้มน้าวให้รัฐบาลสหรัฐจัดตั้งโครงการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ให้สำเร็จก่อนเยอรมนี และเพื่อให้สิ่งที่นำเสนอนี้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น พวกเขาจึงขอร้องให้อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่กำลังโด่งดังในฐานะนักฟิสิกส์อัจฉริยะ ช่วยลงนามในจดหมายที่จะส่งถึงประธานาธิบดีสหรัฐ และอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็ได้ตัดสินใจลงนามในจดหมายดังกล่าวตามคำร้องขอ เมื่อประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้รับจดหมายดังกล่าวแล้ว ก็สั่งให้ตั้งคณะที่ปรึกษาเพื่อพิจารณา กระทั่งกลายเป็นโครงการแมนฮัตตันเพื่อสร้างอาวุธนิวเคลียร์จนสำเร็จได้ในที่สุด หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้แสดงบทบาทต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์อย่างชัดเจน อาทิคำกล่าวของเขาที่บอกว่าผมไม่รู้หรอกว่าในสงครามโลกครั้งที่สามมนุษย์จะใช้อาวุธอะไรต่อสู้กัน แต่สงครามโลกครั้งที่สี่จะสู้กันด้วยท่อนไม้และก้อนหิน โดยคำพูดดังกล่าวเกิดขึ้นจากการสนทนาระหว่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กับอัลเฟรด แวนเนอร์ นักเคมีชาวสวิตเซอร์แลนด์ในปีค.ศ. 1949 แต่คาดว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 3 ในเนื้อหาทำนองเดียวกันนี้ในงานปาร์ตี้ตั้งแต่เมื่อปีค.ศ. 1947 แล้ว ไอน์สไตน์เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวายเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปีค.ศ.
1955 หลังจากที่ไอน์สไตน์เสียชีวิตไปแล้วก็ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์รูปไอน์สไตน์ครึ่งตัวขึ้นภายในสถาบันฟิสิกส์แห่งกรุงเบอร์ลิน เรียกว่าหอคอยไอน์สไตน์เพื่อระลึกถึงความสามารถของเขา ในปีค.ศ. 1999 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลแห่งศตวรรษ โดยนิตยสารไทมส์ได้บันทึกว่าเขาเป็นบุคคลผู้ได้รับการยกย่องสูงที่สุดอันดับที่ 4 แห่งคริสตศตวรรษที่ 20 และจากการจัดอันดับ 100 บุคคลผู้มีอิทธิพลอย่างสูงในประวัติศาสตร์ ไอน์สไตน์ถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งคริสตศตวรรษที่ 20 และหนึ่งในสุดยอดอัจฉริยะตลอดกาล ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว